สวัสดีครับ ผมป๊อปนะฮะ เป็น พี ซี ประจำไทยมาร์ทพิษณุโลกฮะ วันนี้จะมานำเสนอแอร์รุ่นใหม่ของ Toshiba ฮะ รุ่น RAS สิบ ยู สอง เค ซี วี สอง จี ที ฮะ รุ่นนี้ขนาด เก้าพัน บี ดี ยู ฮะ เป็นระบบ Inverter สามารถทำงานเงียบเพียง ยี่สิบสาม เดซิเบล คอมเพรสเซอร์สามารถเร่งรอบการทำงานให้สม่ำเสมอ สามารถทำให้ความเร็วนั้นเท่ากับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ที่รีโมท รุ่นนี้ฮะประหยัดไฟเบอร์ ห้า สามารถทำงานโดยที่มีระบบการทำงานโดยล้างตัวเอง เราเรียกว่าระบบ self cleaning ซึ่งระบบตัวนี้จะทำงานหลังจากปิดเครื่อง จะทำงานโดยพัดลมจะทำงานต่อ ยี่สิบ นาทีทำให้ฝุ่นละอองหรือความชื้นที่เกาะอยู่ที่ตัวแผงคอยล์นั้นแห้งนะฮะ ส่วนตัว Aqua Resin นี้ ตัวนี้เนี่ยอยู่ด้านใน ตัว pre filter ตัวนี้สามารถถอดล้างได้นะส่วน Aqua Resin จะเคลือบเป็นสารเคลือบนะฮะ ป้องกันสิ่งสกปรกไปเกาะที่ตัวแผงคอยล์ ลดการเกาะตัวเกาะจับของฝุ่นละอองที่ทำให้เกิดเชื้อราและสิ่งสกปรก สามารถถอดและเก็บแล้วทำความสะอาดแล้วล้างได้ง่ายฮะ ลูกค้าสามารถทำได้เอง ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทฮะ พิเศษไทยมาร์ทขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คอมเพรสเซอร์รับประกัน สิบ ปี อะไหล่ไฟฟ้าทุกชิ้นรับประกัน ห้า ปีครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 ไทยมาร์ทพิษณุโลก ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่ ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์ ไลน์ แอด แอด ไทยมาร์ท เฟซบุ๊ก ไทยมาร์ท รายละเอียดขึ้นให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ